เต้าบอยิ่วจนล่าสวัสดีเหล่าอาหารกลางวันของฉันโอ้ฉันจะกินอะไรก่อนดีนะ,ะไก่ทอดอไร่อยไหมช้ำชำยัยว่วยั่วกรอบๆอ,อ,อร่อยถึงใจแต่เดี๋ยวก่อนไก่ทอด A B C มีเนื้อไก่อยู่10%ที่เหลือ90%เป็นน้ำบันและแป้งเพราะฉะนั้นขอผ่านก่อนนะฉันคือนักเก็ตใครไม่เก็ตแต่ฉันนักเก็ตนะจ๊ะ นักเก็ตก็ร้ายพอกันเพราะว่าไก่นักเก็ตมีเนื้อไก่อยู่3 0ที่เหลือจสเปซ็นแป้งกินเฟ้นไฟดีกว่าหนะ้าเพราะว่าเฟ้นไฟเนี่ยดีต่อเธอแน่นอน <c oughs> คุณเฟ้นไฟก็คือมันฝรั่งมันฝรั่งก็เท่ากับผักกินเฟ้นไฟเท่ากับ,กบว่ากินผกัก <c oughs> ฉันเห็นเธอมาตลอดเธอจะกินอะไรก็ไม่ได้กินรูปไฟบอรี่ตัวช่วยที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสา ของผักและผลไม้เจ็ดสีมากถ,ถึง36ชนิดโอ้รูมไฟเบอรี่ดื่มง่ายถ่ายคล่องสุขภาพดีเริ่มจากภายใน